สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ อ่ะได้เวลาแล้วครับที่แมวจะได้ลงเล่นน้ำนะครับ อันตรายนะหัวหน้าดูดิ จมมิดแท็กเลยเดินลุยฮะ นี่ฮะ มันจะไปได้ไหม ฮะหัวหน้า โอ้ ดูนะ น้ำอ่ะอยู่เท่ากับที่พักรองเท้านะรองเท้าจะปลิวอยู่แล้วอ่ะ ดูครับ เมื่อเช้าแกว่าแกลงไปทีนึงแล้วแต่โกแต่แกกลัวใบพัด เออเออรองเท้ารองเท้าหายรองเท้าหาย นี่ รองเท้าหัวหน้าจร๊ยเดี๋ยวจะปลิวเดี๋ยวจะปลิว เดี๋ยวต้องบอกก่อนเดี๋ยวบอกก่อน โอ้โหดูนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนู่ดูดูน้ำครับน้ำตีใบพัดขึ้นนะฮะ นี่ใบพัดตีน้ำขึ้นเลยฮะ เฮ้ยอันตรายอันตรายเออเออ หัวหน้า น้ำมันตีใบพัดขึ้นนะ ดูดูครับดูครับ ไม่ได้นะ ถ้าใบพัดตีน้ำเมื่อไหร่ใบพัดแตกมานี่ยุ่งเลยนะ โอ้โห คือกล้าลงไปฮะดูดิ ฮึ ดูรองเท้าอะรองเท้าแกก็ลอยอะ ที่พักนี่จมเลยนะ โอ้โห ใจผม หายใจไม่ทั่วท้องเลย ถามว่าชอบไหมก็เป็นคลิปเด็ดคลิปหนึ่งแต่ผมก็ไม่อยากให้อะไรมันเกิดขึ้นนะฮะ นี่นี่นี่ใบพัดมันตีน้ำขึ้นมาไอ บนท่อพักนะฮะนี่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 ยังครับต้องให้มันลดกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน นี่รองเท้ายังลอยเลย รองเท้ายังลอยเลยครับที่พักนี่ เออคอยยังชั่วหน่อย อ่ะ เอารองเท้ามาไว้แล้วเดี๋ยวจะหายเดี๋ยวจะไม่คุ้มกัน นี่นี่นี่เสียง สายพานดังแล้วอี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 แล้วอีอีแล้วนี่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  นี่เดี๋ยวรองเท้าหายรองเท้าหาย เดี๋ยวจะไม่คุ้มกันงานนี้ จะไม่ได้ค่าแรงคุ้มกับที่รองเท้า มันยังมันยังสูงเกินไปครับระดับน้ำ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ให้มันต่ำกว่านี้อีกสักสามสิบเซนก่อนครับ นี่ต้องขึ้นมาก่อนครับอย่าไปทำแบบนี้ นี่สายพานนี่ดังแล้วดังอีอีแล้ว อย่าเพิ่งเสี่ยงครับอย่าเพิ่งเสี่ยง โอ้โหท่วมขนาดท่วม นี่นี่ เสียงดังอีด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 แล้วอีดแล้ว อืม อ่ะขีบมาก่อนเอารองเท้ามาก่อน โอ้โหใจคอนี่ช่างโหดร้ายซะเหลือเกิน เมื่อเช้าน่ะจะลงไปทีหนึ่งแล้ว น้ำมันยังเยอะอยู่น้ำมันยังเยอะอยู่ ดูเท่าแก่มีแต่มองหน้า <laughs> ทำไมมันถึงกล้าลงแท้ <laughs> อ่ะแต่เวลาฟรีเครื่องไม่ดังนะ แต่เวลา แต่เวลาเร่งเครื่องนี่สายพานจะดังอยู่ เท่าแก่มองหน้าแล้ว ว่า ไอ้โจยทำไมมันกล้าลงไปแท้วะ เองไม่เห็นข้าอยู่ข้างบนเลย <laughs> อันนี้ผมก็แซวกันไปนะฮะแซวกันไป โอ้เมื่อกี้เสี่ยงมากครับอันตราย อย่าหาทำแบบนี้อีกเนอะหัวหน้า ท้องลุ้นไปด้วย อ่ะ หัวหน้า เดินไปบอกเท่าแก่ครับว่า จะให้ทำตรงไหนต่อ แต่ไอตัวนี้ คงจะไม่ลงไปแล้วนะ ลงอยู่ครับแต่ขอให้ระดับน้ำมันต่ำกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง ไม่งั้น มีสิทธิ์อะไรเกิดขึ้นได้ได้หลายๆอย่างฮะ โอ้โห ผมเห็นแล้วตอนลงไปเอ้าเอ้าเดินขึ้นไปเดินเข้าไปมันมีจะลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นแต่ตรงนี้ไม่มีปัญหาหรอกมันตื้นอยู่แต่ตรงนี้ดิเมื่อกี้โอ้โห ไม่ใช่หรอกนะผมเอาใจช่วยครับ ผมไม่อยากให้ติดหรอกฮะ ไม่อยากให้อะไรเกิดขึ้น อ่ะหลังจาก ได้พักสักระยะหนึ่งแล้วให้น้ำมันแห้งสนิทก่อนหัวหน้าโจ้ยก็ลงไปทำงานต่อนะแต่ยังไม่ลงน้ำอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน รอให้น้ำมันน้อยกว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยลงใหม่ แต่ตอนนี้ยังไม่ลงครับแกก็เลยว่าจะตักเวียงดินขึ้นแถวนี้ก่อน ส่วนเท่าแก ก็ยังทำงานต่อนะเท่าแกหัวหน้าโจนู่น เดินไปทำงานอยู่ฝั่งนู้นต่อฮะ อ่ะเดินขึ้นมาแล้วครับ แกบอกว่า น้ำมันเมื่อเช้าเติมมา สี่พันห้าร้อย นี่ยังไม่หมดวันเลย น้ำมันเหลือขีดเดียวจะหมดอยู่แล้วว่างั้น โอ้โห ยังว่าแล้วครับช่วงนี้ น้ำมันใครๆก็รู้ว่ามันแพง แกบอกว่าเติมวันละ สี่พันห้าร้อย นะทั้งวันนะ เมื่อก่อนเจ้าปีศาจเนี่ย ประมาณ สี่พันห้าร้อย แต่ทุกวันนี้ สี่พันห้าร้อย ยังไม่ถึงวันเลย ณ เวลานี้ก็ ประมาณบ่ายสองโมงเองฮะ น้ำมันจะหมดอยู่แล้ว สงสัยว่าวันนี้ต้องกลับบ้านเร็วหน่อย เพราะว่าน้ำมันหมด ต้องเลิกงานก่อน อ่ะ ขึ้นมา ตัด slope ต่อครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ไม่งั้นก็ต้องขุดตรงนี้ ให้เป็นหลุมไว้ก่อน แล้วก็ปล่อยน้ำเพื่อลดระดับน้ำให้ต่ำลง แล้วทีนี้ถึงจะลงไปได้ฮะ แต่ถ้าลงไปเมื่อกี้เนี้ยขืนทำต่อนะ ผมว่ามีสิทธิ์ใบพัด ใบพัดลมหม้อน้ำมีสิทธิ์แตกเลยนะ เพราะว่ามันตีน้ำขึ้นมาฮะ ตีขึ้นมาตรงฝาครอบเครื่องนี่แหละ โอ้โห เล่นเอาผมหายใจไม่ทั่วท้องเลย ลุ้น เพราะว่าไม่อยากให้เป็นอะไร แต่มันก็เสียวดีเหมือนกันเมื่อกี้นี้ อ่ะ ทางด้านนี้ ทางด้านเท่าแก่ก็ ขุดไปเรื่อยๆครับ ขุดไปเรื่อยๆ โยงดินขึ้นมา โยงดินขึ้นมา เนี่ย ใจแกว่าจะเดินมาเอาตะเข็บตรงเนี้ย ละเลงออก ให้มันเสมอครับ ให้มันเวลามองดูแล้วให้น้ำมันกบ ไม่ต้องเป็นรอยแบบนี้ ถ้าเป็นรอยแบบนี้ มีตะเข็บแบบนี้ ยังไงยังไงก็ไม่ผ่านนะ เวลาเขามาตรวจงานนะ นี่โครงการแกจะเดินลุยมาเอาตะเข็บออกครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูช่วงหลังกัน วันนี้ ลงไปแล้วไม่ได้ฮะ นี่อุตส่าห์ขุดหลุม ทอยดินมาแล้วเพื่อลดน้ำ ลดลง ลดลงอยู่ครับแต่ลดไม่เยอะ หัวหน้าโจ้ยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเฮียสา ถ้าน้ำมันไม่ถึงเครื่องนะ โอ้โห เมื่อกี้เนี่ย ท่วมที่วางรองเท้าเลยนะ นี่ เดี๋ยวผมจะซูมให้เห็น ที่วางรองเท้าของหัวหน้าโจนี่ท่วมเลยนะ ถึงขอบสีดำประตูเลย แล้วใบพัดก็ตีน้ำขึ้นออกฝากระโปรง ไอ้เรื่องจมนะผมไม่กลัวจมหรอกผมกลัวใบพัดมันจะเตะแตก พอแตกมาปุ๊บทีนี้ ความร้อนมันจะขึ้นเลยนะถ้าใบพัดลมแตกเนี่ย ถ้าไปตีหม้อน้ำด้วยโอ้โห ช้ำเลย หมดเยอะเลย ใบพัดแตกไปตีหม้อน้ำนี่หม้อน้ำก็จะรั่ว ความร้อนเครื่องก็จะขึ้นเลยฮะ ทีนี้ก็อยู่ในน้ำมาแหละรอให้เครื่องเย็นแล้วค่อย สตาร์ทเครื่องหรือไม่ก็เปลี่ยนใบพัดแล้วค่อยเดินขึ้นนะถ้ามันแตกอยู่ในน้ำนะ ต้องเปลี่ยนใบพัดนะ แล้วก็เดินขึ้นมาถ้าไม่เปลี่ยนมาปุ๊บเนี่ย เดินในน้ำขึ้นมาแค่นี้ก็ร้อนจีเลยนะ เพราะว่าไม่มีตัว ผ่อนคลายความร้อนให้กับหม้อน้ำกับเครื่อง โอ้ เห็นแล้วเสียวแทน อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ผมยังคงพามาติดตามหัวหน้าจร๊ย เรื่อยๆครับจนกว่าบ่องานหลวงลูกนี้จะเสร็จครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ